เรื่องที่พี่โด่งกำลังจะแนะนำนี้ฮะ
ครับ
18 Again
อ่า
18 Again เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องฮะที่คุณจะสามารถย้อนเวลากลับไปแก้อดีตของคุณ กลับไปแก้เรื่องราวต่างๆ
อืม
อย่างที่วิวบอกถ้าเป็นวิวจะกลับไปแก้เรื่องลดน้ำหนัก
<laughs> เออ ดูเออใช่
นะฮะแต่เรื่องนี้นะครับผมบอกเลยมันอินใครที่เกิดได้ดูเนี่ยคุณจะละมุนในหัวใจเลยผมบอกอย่างนี้ดีกว่าเป็นเรื่องราวหนังที่ comedy ด้วย
ครับ
โรแมนติกด้วยอบอุ่นหัวใจเรื่อง Family ครอบครัวมาเต็มครับแบบหนังเรื่องนี้
อืม
18 Again นะฮะ แล้วซีรีส์
อยากรู้นักแสดงละ
เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงนะฮะมาจากภาพยนตร์จากอเมริกานะฮะ
อืม ครับ อ่าบางคนอาจจะได้เคยดูกัน
หนังเรื่อง 17 Again นะครับแล้วเกาหลีเนี่ยเอามาทำเป็นซีรีส์คุณผู้ฟังนึกออกไหมคนที่เขียนบทเกาหลีเนี่ยเขาเก่งมากเนี่ยฮะดูฮะโอ้โหนี่พระเอกนี่คือ
อ่า อืม
อีโดฮยอนครับผมนี่ขึ้นภาพมาแล้ว
อันนี้คือ แฟนพี่วิวเอง
เฮ้ย
เอ้ย
อีโดยอนนี่คือตอนนี้กำลังฮอตมากนะฮะคุณผู้ฟังครับอีโดยอนเป็นพระเอกนะฮะนักแสดงที่เคยเล่นมาหลายเรื่องแล้วแต่ผมว่าเรื่อง
เออ ใช่
18 Again เนี่ย 18 Again เนี่ยแจ้งเกิดมากๆบอกงี้เลยนะฮะแล้วคุณดูเขาจากเรื่อง Hotel Del Luna ด้วย
โฮเทลดูน่าใช่เล่นเป็นหิ่งห้อยเหรอ
เนี่ยพี่โด่งบอกเลยอ้าวเฮ้ยเสียงไมค์ผมหายไปไหนเนี่ย
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่พี่โดง
<laughs> หนังเรื่องนี้
อ่า จ้ะ
พอเกาหลีเอามาจับเอามาเขียนบทขยายออกมาเป็น 16 EP นะผมบอกเลยละมุนกว่าตามความรู้สึกของพี่โด่งนะผมว่าละมุนกว่า
อ่า
17 Again ของฝั่งอเมริกา
อืม
เพราะว่าเกาหลีเขาเก่งเรื่องฉีกตัวละคร character แล้วเขียนพล็อตให้แต่ละตัวมี
เรื่องพล็อตต่าง
character มีจุดเด่นให้มันแบบเติมเต็
ๆแตกต่างกันอ่า
มเข้าไปนะฮะทำไมถึงจาก17
ครับ
Again มาเป็น 18 Again เพราะว่าที่เกาหลีฮะคุณผู้ฟังนี่เล่าเป็นเกร็ดเลยนะฮะ
อ่าอ่า
ที่เกาหลีเนี่ยอายุเขาจะบวกไป1ปีไง
อ๋อ
อย่างถ้าเกิดเราอายุ30เกาหลีเนี่ยถ้าเราไปเกาหลีเราจะอายุ 31เพราะเมื่
31 อืม
อไหร่ที่เราลืมตาดูโลกคนเกาหลีเนี่ยเขาจะนับเป็น1 ขวบเลย
หนึ่ง อ่า
นะฮะพี่โด่งเกิดปั๊บเป็น1ขวบแต่ถ้าเกิดเป็นเมืองไทยเราเกิดปั๊บเราก็จะเป็นเดือน2 เดือน3 เดือนนะฮะ
สองเดือนเออเออใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เลยตั้งชื่อว่า 18 Again นะครับเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
อ่า ครับ
ที่ประสบปัญหาครอบครัวนะฮะเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยผมจะไม่
อืม
spoil นะฮะเพราะเดี๋ยวอาจจะเป็นการ spoil ได้เล่าเฉยๆว่าพระเอกของเรื่องอีโดยอนของเราเนี่ยน่ารักมากเลย
อ่า <laughs> เออดูดิยิ้มต้องมีเสน่ห์เหลือเกินคนเนี้ย
ใช่นะฮะแล้วเรื่องราวมันเริ่มต้นที่แบบคู่คู่หนึ่งนะฮะที่เขามีความฝันพระเอกเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาบาสเขาเก่งมากเลยเรื่องการเล่นบาสแล้วเขามีโอกาสที่จะติดทีมชาติ
ครับ อ๋อ อ่า อืม
ทีเนี้ยดันไปทำนางเอกท้องครับผม
อ้าว
ในวัยเรียนที่ต้องทำนางเอกท้องเขาเลยจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างที่จะทำตามความฝันต่อคือเรียนต่อ
ครับ
หรือว่าจะออกมาดูแลลูกและนางเอกที่ท้อง
อ่า ครับ
คุณคิดว่าพระเอกเลือกทำอะไรฮะ
เลือกมาดูลูก ถูกไหม
นี่แหละมันเริ่มต้นอย่างนี้เลย คือพระเอกตัดสินใจทิ้งวงการบาสเกตบอล
โหย
ทิ้งเรื่องเรียนนะฮะตอนนั้นอายุ 18 ทิ้งเรื่องเรียนต่างๆ แล้วออกมาเลี้ยงลูกครับคุณผู้ฟังครับ เนี่ยแล้วเรื่องราวหลังจากที่เขาตัดสินใจแบบนั้นไปแล้วนะฮะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ
มันเป็นยังไง
หลังจากนั้นผ่านไปอีก 20 ปีฮะคุณผู้ฟังโอ้เล่าแล้วอินมาก พูดแล้วขนลุก
<laughs>
<laughs> คือพี่โด่งชอบมากมันละมุนมากแค่จุดเริ่มต้นเนี่ยผ่านไปจากนั้น
อ่า
20 ปีฮะ
ครับ
เกิดความแตกแยก เกิดความระหองระแหงกันของ
อืม ของคู่สามีกันอ่า
คู่สามีภรรยาแล้วลูกของเขาเป็นลูกแฝด
อ่า
พ่อทะเลาะกับลูก ลูกทะเลาะกับแม่ แม่ทะเลาะกับภรรยานะฮะ
ครับ
ทำให้เมียของเขาเนี่ยขอหย่า
อ่า
เรื่องราวมันเลยเกิดขึ้นว่าพระเอกก็ผิดหวังนะเมียขอหย่าแต่ตัวพระเอกเองเนี่ยอีโดยอนไม่อยากหย่ากับภรรยา
อืม ครับ
และยังรักลูกอยู่ แล้วก็ทำทุกอย่างโดยที่ไม่บอกฝ่ายหญิง
อืม
ไม่บอกลูกๆ จนลูกๆเข้าใจผิดว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง
เอา
นะฮะทีเนี้ยพอเขาบอกว่าเนี่ยที่เขาทำงานทุกวันนี้นะครับเพื่อมอบให้กับลูกแล้วก็มอบให้กับเธอนั่นแหละนะฮะอยากจะหาเงินมาให้
อืม
แต่สุดท้ายพระเอกตกงานอีกครับ เรื่องราวพระเอกตกงานไปทำงานแล้วคิดว่าจะได้ตำแหน่งสูงขึ้นใช่ไหมตำแหน่งเขาคือไปพวกซ่อมเครื่องซักผ้าทำอะไรต่างๆนานาแล้วผู้จัดการบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเธอทำถึงปีนี้นะเดี๋ยวตำแหน่งเธอจะเลื่อนขึ้นเว้ยแต่สุดท้ายฮะตกงานครับผมเขาไม่เอาเขาไม่ให้เลื่อนตำแหน่งเขาเอาเด็กเส้นขึ้นมา
อืมอืม อ่า อ๋อ ปรากฏว่า เอ้า อ่า
เรื่องราวมันก็เลยแบบหดหู่มากๆเศร้ามากๆจนกระทั่งพระเอกเนี่ยเดินทางกลับไปที่โรงเรียนของเขาแล้วมันเกิดปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งที่พี่โด่งกำลังถามพวกคุณอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดคุณเกิดปาฏิหาริย์แบบโดยอนนะฮะได้ย้อนเวลากลับไปนะฮะ
อ่า ครับ อ่า อ่า ครับ
ตอนคุณอายุ 18 อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณจะไปแก้เรื่องราวอะไรพระเอกกลับไปที่โรงเรียนไปชูตบาสระหว่างที่เขาชูตบาสน่ะเขาชูตครึ่งสนามเลยนะบิว
อืมอืม อ่า มันเกิด miracle อะไรเกิดขึ้น
แล้วมันเกิด miracle ขึ้นฮะ
อ่า
จังหวะที่เขาชูตบาสครึ่งสนามไอ้ลูกบาสของเขาเนี่ยมันลงไปในห่วงแล้วมันเกิดฟ้าผ่าวิปโยคเหมือนเรื่องอังกอร์
<laughs> ตอนนี้เกาหลีมาแบบ battle อยู่กับช่องเจ็ดละ
ใช่ฮะ นี่เพราะว่ามันเกิด
เออ อ่าอ่าอ่า
วิปโยคขึ้นแล้วพระเอกของเราเนี่ยนะอีโดยอนฮะได้ย้อนกลับไปเป็นอายุ
ครับ
18 อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็คือกลับไปสมัยตอนที่เขาเรียน
ใช่
ที่ยังที่ตอนนั้นเนี่ยมีอะไรเขาเรียกอะไรทำผู้หญิงท้องยัง
ใช่ตอนนั้นทำท้องแล้วตอนอายุ 18ทำผู้หญิงท้อง
เอาท้องแล้วแต่ก็คือยังอยู่ในช่วงของการที่จะเลือกว่าจะไปเส้นทางไหน
ใช่ไม่แล้วทีนี้เนี่ยคือเขาได้ย้อนกลับไปหน้าตากลับไปเป็น
อ๋อ
อีโดยอนตอนเด็กอีกครั้งหนึ่งตอนอายุ 18 แล้วมันจะละมุนมากตรงที่คุณผู้ฟังเนึกไหมใครที่เคยเป็นพ่อ
ครับ อืม
แล้วอยู่ดีๆคุณกลับไปเป็น 18 อีกครั้งหนึ่งแล้วคุณลองคิดดูว่าคุณน่ะได้เข้าไปนั่งเรียนกับลูกของคุณน่ะ
อ่า
คุณจะไปอยู่ในชั้นเดียวกับลูกของคุณแล้วเวลาที่ตื่นนอนมาจากที่เราทะเลาะกับลูกผู้ชายจากที่เราทะเลาะกับลูกผู้หญิงเราไม่เข้าใจลูกเลย
ครับ อ๋ อ อ่าอ่า
ทีเนี้ย มันเรื่องมันจะค่อยเปิดเผยค่อยๆคลี่คลายปมแล้วพ่อเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนรั้วมหาลัยกับลูก
อ๋อแปลว่าคือเขาย้อนไม่ได้ย้อนไปในอดีตนะ
เออ
ย้อนไปในปัจจุบันเนี่ยแหละแต่คืออายุเขาแค่ย้อนลงไปเฉยๆเป็นอายุ 18แล้วก็ไปเรียนร่วมชั้นกับลูกของเขาเอง
อ่า ถูกต้อง ถูกต้องคือพระเอกอ่ะอ่อน้เยาว์ลงไม่
โอ อ่า
คือพระเอกเนี่ยหน้ากลับไปเป็นคน18คือดูไม่ออกเลย
อ่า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 
ลูกเองก็ดูไม่ออกว่าคนนี้คือพ่อ
พอเอ้า
เออนะฮะแล้วเขามีโอกาสได้กลับไปใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่จะไปแก้เรื่องราวต่างๆแก้สิ่งที่เขามีปมอยู่กับลูกชายสิ่งที่เขาทะเลาะอยู่กับลูกผู้หญิงแล้วได้ไปเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วน่ะลูกทั้งสองคนเนี่ยน่ารักขนาดไหนอะไรเงี้ย
อืม อ๋อก็คือได้แบบไปอยู่ใน position ของลูกได้ไปเรียนรู้เรื่องของการแบบแง่คิดของเขาอ๋อ
อืม ใช่แล้วบทของเกาหลีครับคุณผู้ฟังเขาเขียนดีมากผมบอกเลยว่าเรื่องนี้คนเขียนบทเกาหลีเก่งจริงเว้ยคือเอาอย่างนี้ดีกว่าผมพูดเลยคนเขียนบทประเทศไทยยังสู้เกาหลีไม่ได้ผมกล้าพูดได้เลยเพราะเขาเขียนบทได้กลมกล่อมมากๆแล้วเขาค่อยๆเปิดเผยปมแต่ละปมที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้นะฮะแล้วพระเอกก็ค่อยๆไปตามแก้แล้วมันจะมีปมที่กับแฟนเขาที่แฟนเขาขอหย่า
อ่า ถูกต้องถูกต้อง อ่า
พระเอกก็ต้องไปตามแก้อีกแล้วมีปมที่พระเอกเนี่ยเลิกเล่นบาส
อืม
จนพ่อของพระเอกเนี่ยรู้สึกเสียใจแล้วพระเอกก็ต้องไปแก้เรื่องราวกลับไปเป็นนักบาสแล้วกลับไปเป็นขวัญใจของแฟนอีกครั้งหนึ่งโอ้โหื
อ ม
ผมบอกเลยนะฮะซีนที่เปิดเพลง Hello นะครับแล้วเป็นซีนที่เขาเป็นภาพตอนที่เขาจูงมือลูกเขาสองคนน่ะเป็นลูกแฝดด้วย
อ่าอ่า ครับ
แล้วเขาเลี้ยงดูลูกมาอย่างยากลำบากเพราะว่าเงินแต่ละบาทเขาไม่ได้เป็นฐานะร่ำรวยแล้วก็ออกมาตอนอายุ18 ด้วยใช่
อ่า อ่าอ่า ยังเด็กอยู่อืม
โอ้โหผมดูแล้วผมน้ำตาไหลนะคุณวิวฮะ
โอ้ย
อย่างนี้เลย
พูดซะจนอยากดู
คุณ คุณต้องไปดูเว้ยมันอบอุ่นมาก
นี่ต้อง บอกว่ามีคนเนี่ยเข้ามาพิมพ์นะคุณขวัญจำลองมุกเนาะเขาก็บอกว่าเนี่ยเคยดูแล้วค่ะดีมากๆเลยนะฮะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปดูอีกรอบนึงนะฮะแล้วก็บอกนี่มีคุณหนึ่งฤทัยก็บอกว่าโดยอนค่ะครบเครื่องเรื่องเป็นพ่อกลับมาเป็นลูกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โอ้มีหลากหลายคนเลยที่บอกว่าดูแล้วเรื่องนี้สนุกน่าสนใจแต่บางคนนี่ก็บอกว่าโอ้ยตอนนี้โดนป้ายยาเรียบร้อยเดี๋ยวต้องกลับไปดูแล้วค่ะพี่โด่งอย่างนี้
ครับผม อืม ใช่ ใช่ นะฮะ นี่ฮะจารุพันธ์บอกว่าถ้าไม่ได้ดูมาก่อนน่ะจะอธิบายไม่ละเอียดแบบนี้นะฮะเก่งมากเพราะพี่โด่งดูมาไงเราเอ้ย
<laughs> พี่โด่งคือตอนนี้อินเข้าไปในเส้นเลือดบอกเลยนะ
คือผมดูแล้วผมแบบผมตอนแรกเนี่ยผมว่าใครผู้ชายคนไหนที่ตอนนี้กำลังจะรู้สึกเบื่อเมียนะฮะใช้คำนี้เลยดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวพี่โด่งเนี่ยนะ
ผู้ชายคนไหนที่รู้สึกเบื่อเมียเบื่อครอบครัวเบื่อลูกคุณลองกลับไปดูเรื่องนี้ครับ 18 Again ฮะมันจะทำให้ความรู้สึกของคุณเนี่ยกลับมารักครอบครัวอีกครั้งหนึ่งคุณจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยเรารักลูกสาวเราจังเลย
อ่า อ๋อ อืม
ทำไมลูกสาวเราถึงทำแบบนี้เหตุผลเขาคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวนี้นะฮะเขารักกันมากๆแต่เขาไม่แสดงออกผู้ชายปากแข็งด้วยแล้วมันจะเกิดโมเมนต์ต่างๆที่ค่อยๆคลายปมออกมาแล้วทำให้เราแบบ
ครับ อืม อืม
น้ำตาไหลไปกับตัวละครนะฮะบอกเลยว่าอีโดยอนเล่นดีมากๆเรื่องนี้แถมได้จองดาจองเนี่ยคนที่เล่นเป็นนางเอกเรื่องนี้นะฮะคุณฮันโซอึนนี่นะฮะที่เล่นเป็นนางเอกเขาก็เล่นเก่งมากนะฮะลองไปดูนะฮะกับหนังเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้
อืมอืมอืม ครับ ครับ อืม อืม
18 Again อยากให้ทุกคนได้ย้อนกลับไปแก้ไขช่วงเวลาชีวิตของคนทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า